สวัสดีครับพี่น้องครับผม
กูกำลังสิแบบกูนั่งหัว
อยู่กับช่องฟิล์มพิพัฒน์พลระเบิด Official ครับพี่น้อง
กำลังสิว่าเว้าพื้นขึ้น
เสียว่าเพื่อนผู้ใดนี่นะ
ห่วยมันบอกได้อยุติ
เราที่ไหนเอา
พี่ไปกินข้าวหรือยังหมานใช่ไหมวันนี้
ทำไมยังไม่อาบน้ำพี่เบิร์ด
เพราะอะไรมันทำไมเย็นขนาดนี้
ไอพี่น้องตอนเช้าๆครับบรรยากาศยามเช้าๆครับ เสร็จงานที่ เมกาเมก อะไรนะมันอ่านว่าอะไรเมกาเซฟเหรอ
ได้อยู่
ลานเมกาเซฟครับพี่น้อง อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับโอ้ยสมองยังล้วนแต่เช้าพี่น้อง
เยี่ยฝากอันนี้นะเด้อฟิล์ม
ผู้ไกลครับ
อะ
งานแม่โดม
ลานะคะ
การย่ำเช้าๆครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งก่อนเดี๋ยวไปหาซื้อแล้วกินห้อง
ของคือว่าสีเผาของพี่เติ้ลเผาบ่
นี่เดี๋ยวพี่เติ้ลรออยู่ พี่เติ้ลรออยู่นี่ได้ไหมเดี๋ยวผมไปซื้อของแป๊บนึง
โอ้ยบางหันนะกูนั่งผู้เดียว
เพิ่นพูดว่าอย่างอีกแล้ว
อีผี
แม่จมยังแม่เฒ่าเร็วเดี๋ยวจม
เออกูอยู่ว่ากูเฒ่า
<laughs>
แม่พิมพ์ว่าแม่แก่
ยังไม่ได้ยังมาทันเบาเลยนี่
โอ้ยมึงกะยะตอกย้ำไหมล่ะผู้แก่กูก็มี
<laughs> เอาไปหน่อยเดี๋ยวพาไปหาเราเบิ่งได้กินได้อยาก ได้กิน แต่เช้ามันนั่นนี่สิได้อย่างเนี่ย จอยแห้งมวนแห้งคำมาขึ้นนี่ รันตั้งแต่ประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มครับ ตีหากักพี่น้อง อันนี้ก็ ของกิน เดี๋ยวหาซื้อชาเย็นก็ครับเช้าๆนี้เขาต้องกินกาแฟหรือว่าชาเย็นดีกว่า เพื่อให้ตาสว่างตาตั้งนะจ๊ะหน่อย
อาจารย์เต๋าเอิญเนี่ย
แม่ค้ากำลังเก็บร้านครับที่
ไม่ไปไม่ไปพ่อไปด้วย
กินกาแฟ ไม่กินมากินกาแฟก็กินชาเย็นดีกว่า ชาเย็นนะครับแก ครับผม เนี่ยซื้อชาเย็นครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นทางด้านทีมงานคอนวอยครับผมกำลังเก็บงานเวทีไปกันต่อที่ขอนแก่นครับพี่น้องมาแรกพอกันอยู่ขอนแก่นครับ ผมก็จำไม่ได้ว่าอยู่อำเภอใดเดี๋ยวลงรายละเอียดให้ อีกเทื่อนึงนะครับผมเดี๋ยวลงรายละเอียดผ่านหัวคลิปให้อีกเทื่อนึงนะ เพราะว่าผมก็จำไม่ได้ว่า มันอยู่อำเภอไหนของ ขอนแก่นครับพี่น้อง นี่ครับ แดดกำลังขึ้นข้างพุ่น ทีมจอทีมไฟครับ ผมเห็นน้ำพระเจ้าหรอผมคือ แม่นครับชาเย็นครับ ชาเย็นหวานปกติ
ไปเขาก็ไม่ไปถ่ายดิมันแล้ว
พาพี่น้องยายไปเบิ่งหน้าเวทีครับ คอนวอยเป็นเมียนเวทีเก็บเวที แต่อันซ่อนรถลำโพงบนพี่น้องโอ้ย จะเข้าไปหมอลำซิ่งขั้นพอใหญ่ป่านนี้ใจสั่นบุบบุบบ่กล้าฮอดลำ บ่กล้าขึ้นเวทีได้คันนั้นพอลำโพงใหญ่ป่านนี้ ข้าจะเป็นหมอลำซิ่ง เตือนว่าสัตว์ ใช่ก็เป็นทีมงาน ไลฟ์สดครับผม หนุ่มผู้ไทยครับทีมงานไลฟ์สด เมื่อคืนนี้ ชมครับ จักบาทครับผม
10ค่ะ
ครับ ครับ มีอะไรอย่าง ครับ มีอะไรอย่าง
ขอบคุณค่ะ
ครับ หาซื้อข้าวเข้ามาดิแล้วเบิ่งว่าสิกินอิหยัง ปิ้งไก่บ่ ครับของกิน อะไรครับ
30
พี่บอยไปไหนแล้ว พี่บอยไปเสร็จแล้ว
ไปซื้อขนมเขียวๆน่ะ ขนมอะไรเขาเรียกขนม ดอกจอก
ดอกจอกดอกจอกหรือดอก หมอน
โอ้ขาเขียวแห้ง
<laughs>
ที่เข้าไปนี่
เนี่ยครับผมก็เลยซื้อ
แม่หนูเอาอัน
เอายังอีก
หมูยอกับอันนี้อ่ะ
เยอะ
ขอบคุณแม่บอยนะคะ
ผมเอา
เอาอะไร
อันนี้ครับกับอันนี้ เอาอันนี้
แม่หนูเอาหมูยอกับ
เดี๋ยวขึ้นก่อนไปน้อง
หนูคนสวยพอลบหน้ามาแก่
แม่ครับ
พูด
แม่ครับอันนี้กับอันนี้
ป้าบอยอ่ะตอนอยู่ข้างล่างอยู่บนเวทีมา
ใช่ป่ะครับ
เลยเนาะ
30
สองอย่าง30 บาทครับ
หนูรู้อยู่ว่าพี่บอยกับพี่ฟิล์มชอบหนู
อย่ามาว่าอย่ามาว่า
คนมันสวยนอนคนมากเลย
แม่บอยอย่ามาว่าดูเติ้ลกับเติ้ลก็ไม่มี
นี่นะครับ
แม่อย่าลืมของหนูด้วย
ย่างเดียวจักบาทครับ
กระซ้ำเก้าไอ้
อ๋อเดี๋ยว
แม่น
เอาอันนี้ก็ให้เอาหมอยก่อน
ป้ายเอาไป
อันเดียวก็30เดี๋ยวแล้วพี่น้องนั่งกินเดี๋ยวไป หาแม่แก้มโอ้แต่ว่ามีเสียงเพลงมันสิติดลิขสิทธิ์บ่ บ่ไปดีกว่า <laughs> เดี๋ยวไปได้จะ8 นาทีกัน ถ่ายคลิปด้วยก่อน
ของก็เติ้ลเอามาเป็นลัง
อะไรคืออะไร
น้ำดื่ม
โอ้น้ำดื่ม
แต่มันไม่เย็นเฉย
โอเคครับพี่น้องครับในเวลาสมมาพระควรแล้วคลิปนี้ก็8 นาทีแล้วครับผมฝากพี่น้อง ที่ตามบักหลานเด้อครับผมผู้ติดตามถึง 1,000 คนเมื่อไหร่ก็จะไลฟ์สดให้พี่น้องครับผมพูดไทยพูดไทยน้องครับ แล้วจะเล่าเรื่องส่วนตัวผู้ใดมีคนถามมาหลายอยู่ว่า ที่ไปที่มาเป็นจังไดยังซี่นะครับเดี๋ยวผมก็สิ เฮ็ดคลิปว่าจากกสิไลฟ์สดครับผมผู้ติดตามถึง 1,000 คนแล้วจะไลฟ์สดแล้วก็พูดคุยกันกับพี่กับน้องครับผมฝากติดตามด้วยเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิป ใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดี